สวัสดีค่ะ นะวันนี้เรา มาเรียนเรื่อง ดูการประกวดหรือการแข่งขันหรือการประมูลนะเช่นนักกีฬานะจะไปแข่งขัน นะเด็กคนนี้อาจจะเป็นติดทีมชาติหรือว่ากำลังจะแข่งขันกำลังจะไปแข่งขัน การกีฬาหรือแข่งขันอะไรก็ได้เป็นการแข่งขันหรือเป็นการประกวด ประกวดอะไรประกวดร้องเพลงประกวดอะไรก็แล้วแต่นะนะถ้าเป็นเด็กๆถ้าเป็นการประมูลคือผู้ใหญ่การไปไปประมูลงานอะไรเงี้ยนะเขาเรียกว่าการแข่งขันและการประมูลการประกวดจะดูตรงไหนนะ จะดูตรงไหนดูตรงภพสุภะนะลาภะปุตตะสาม สามอ่าสามภพนะ เพราะปุตตะอยู่ตรงนี้ปุตตะหมายถึงการแข่งขันอยู่แล้วนะมีโอกาสที่จะชัยชนะ นะต้องดาวดีดาวดี อยู่ดาวไม่ชนเสียอยู่บนฐานดีเช่น อ่าแล้วก็อยู่ตรงพระเคราะห์ที่ดีนะพระเคราะห์ก็คือเนี่ยนะพระเคราะห์คือแถวนี้แหละ อ่าที่จัดแบ่งไว้เนี่ยคือผลรวมของวันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาเรียกพระเคราะห์นะนะอยู่ที่พระเคราะห์ที่ดีนะเช่นสิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้าเนี่ยพระเคราะห์ที่ดีนะเนี่ยเนี่ย แล้วก็ดาวเนี่ยดาวข้างบนตรงนี้ไม่ชนเสียนะไม่ไปชนหีหีนะอริมรณะพยยะนะนั่น คือไม่ชนเสียเลยนะดาวดี อยู่ฐานดีและไม่ชนเสียเช่นตัวอย่างอันนี้นะ อ่าตัวอย่างอันนี้อยู่ตรงนี้อ่าเมื่อเขาอ่าจรมาอยู่ตรงภพนี้อ่าอายุเท่าไหร่ล่ะอ่าถ้าเริ่มวัยรุ่นก็ยี่สิบสี่อ่าอ่าตรงนี้มันมีคำว่ายี่สิบสี่อีกทีนึงก็เป็นสี่สิบกว่าเห็นไหมเนี่ยจังหวะอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ชนปุตตะนี่ปุตตะอยู่นี่นะปุตตะกับลาภะปุตตะหมายถึงการแข่งขันหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็ลาภะหมายถึงคาดหวังอะไรไว้เราต้องได้ลาภะหมายถึงสิ่งที่เราได้มาและไปอยู่ฐานราชาโชคเนี่ยพระเคราะห์ราชาโชคอาจารย์ตรงนี้ไม่ได้ใส่ราชาโชคถ้ามันเสียนะ มันก็จะได้ครึ่งหนึ่งแต่อันนี้ไม่เสียเลยนะอ่าแปลว่าภพที่ก็คือราชาโชคด้วยคือดาวอาทิตย์สองดวง เนี่ยอยู่ที่ตรงดาวราชาโชคดาวศุกร์เสียไหมศุกร์ก็ไม่เสียพุธเสียไหมพุธไม่เสียชนทานังนี่ถ้าไปประกวดหรือไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่มีการชัยชนะและยังได้รางวัลนะตอนนี้ไปเงินทองเนี่ย นะถ้าเราไปประมูลงานเราก็ต้องได้เงินได้ทองแล้วเราก็ต้องชนะชนะการประมูลชนะการแข่งขันชนะการประกวด อ่าเพราะว่าดาวปุตตะมันหมายถึงการแข่งขันหมายถึงการสอบหมายถึงการไปเริ่มต้นนะสิ่งที่ดีปุตตะแต่ถ้าดาวดาวดาวไม่เสียนี่ตัวเขาด้วยนะเนี่ยดาวตัวเขาวันพุธตัวเขาเองอ่าทำอะไรปีนั้นมันมีโอกาสที่ง่ายฟุกอ่าเพราะว่าบุญบารมีเก่าที่เขาทำมาเป็นดาวราชาโชคนี่คือบุญบารมีเก่านะและไม่ชนเสียด้วยถ้าไม่ชนเสียเนี่ยได้เต็มเต็มเลยได้เต็มเต็มร้อยเลยนะถ้าเสียมันก็จะตัดไปเป็นครึ่งครึ่งแต่นี่ไม่เสียเลยนะนี่คือดูการแข่งขันนะถ้าสมมติว่าลูกเรา เด็กๆที่จะไปประกวดหรือไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่หรือก็มีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะไปชนคำว่าปุตตะลาภะและฐานดีอย่างนี้ฟันธงไปได้เลยว่าเขาต้องได้อ่าเช่นไปสอบก็ได้ไปสอบเข้าอะไรก็ได้อ่าจะไปสอบเข้าก็สอบก็ไปก็ว่าการแข่งขันเหมือนกันก็จะได้นะเนี่ยดาวไม่เสียเลยพบ พบก็พบนี้ปุตตะและฐานประเคราะห์ดีเห็นไหมดาวไม่เสียฐานประเคราะห์ดีนะดูตรงภพสุภาลาภะปุตตะถ้าไม่ชนปุตตะตรงนี้ชนสุภาก็ได้แต่คนนี้ก็ชนลาภะปุตตะนะถ้าไม่อีกตัวหนึ่งก็คือสุภะถ้าชนสุภะด้วยเรียกอะไรก็ได้อยู่ตรงนี้ นะ นะแต่นี่คนนี้ไปชนปุตตะลาภะโอเคก็ชนะได้เหมือนกันนะตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าชนดาว สุภะนะแล้วก็อะไรปุตตะ การแข่งขันและฐานดีๆก็ชนะได้เหมือนกันนะนะอันนี้ตัว อันใดอันหนึ่งนะถ้ามันได้ทั้งทั้งสุภะด้วยมันมักจะเป็นไปไม่ได้นะเพราะมันมันพอลาภะแล้วสุภะอยู่ตรงนี้ แต่มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดเจอสี่กับสองนะพอเจอสี่กับสองสองคือสุภะนะถ้าปีไหนไปเจอสี่สองมันก็จะจะเข้าทางนี้ทางสุภะนะ โอเคนี่คือการประกวดนะเผื่อใครไปไปแข่งขันอะไรก็เช็คได้ว่าเขาจะมีสิทธิ์มี ส่วนใหญ่มีโอกาสชนะนะคะจ้าสวัสดีจ้า